เบิกพระโอษฐ์ ราชประเพณีโบราณเมื่อมีพระประสูติกาล ภาพ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงฉายพระรูปกับเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชพิธีเบิกพระโอษฐ์ราชประเพณีโบราณเมื่อมีพระประสูติกาล เบิกพระโอษฐ์เป็นคำที่ทุกวันนี้เราอาจไม่ค่อยคุ้นหูกันเท่าใดนัก แต่โดยคำแล้วก็อาจพอสันนิษฐานได้ว่าเกี่ยวข้องกับเจ้านาย แต่หมายความว่าอย่างไร ส.พลายน้อยศิลปินแห่งชาติ สาขาวรรณศิลป์ พ.ศ. 2553 ให้รายละเอียดไว้ว่าเบิกพระโอษฐ์เป็นประเพณีโบราณทำเมื่อประสูติพระราชโอรสหรือพระราชธิดา ตามที่นายเศวต ทนประดิษฐ์ที่ปรึกษาสำนักพระราชวังอธิบายพอสรุปได้ว่า ภาพ พระราชพิธีโสกันต์สมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ เมื่อแพทย์ถวายการตัดพระสกุล รก เรียบร้อยแล้วจะมีพระราชวงศ์ผู้ใหญ่รับพระราชโอรสหรือพระราชธิดาอัญเชิญลงในพระกระด้งหุ้มผ้าขาว รองด้วยหนังหมีทอดพระยี่ภู่ เบาะ ปูลาดด้วยผ้า